พร้อม Happy Birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบค่ะ Happy birthday to you yo yo Happy birthday to you yo yo Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
โอ้ย Happy Birthday นะ ขอให้เป็นอีกปีที่ดีของน้องคนสวยของพี่
ขอบคุณนะคะ แล้วเราไม่ต้องรอคุณพ่อเหรอคะ
เอ่อ เห็นคุณอาเขาบอกว่าจะกลับดึกนะวันเนี้ย ไม่เป็นไรเนาะ งั้นเดี๋ยวเราเป่าเทียนกันดีกว่า
อืม
เป่าเลย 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 เย้
ของขวัญจ้ะ
ขอบคุณนะคะ
อือฮึ
ไหน ขออ่านหน่อยสิ พี่แพร
พิมพ์ อันนี้ของขวัญจากป๊อก
ขอบคุณนะ
จ้ามีความสุขมากๆนะ แกะเลย
แกะเลยเหรอ
แกะเลย
อะไรนะ
เราว่าพิมพ์ต้องชอบแน่
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะป๊อก
ๆ ก็ ชุดนอนไม่ได้นอน ชอบไหมชอบไหม
อ๋อ เออ ชอบก็ได้ป๊อก
ส่วนนี้ของพี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ส่วนนี่ของกี้
ขอบคุณนะ
อะไรอ่ะ แกะเลยได้ป้าพิมพ์
ไม่อ่ะ เราจะเก็บไว้ดูคนเดียว
อืม เก็บไว้ดูคนเดียว ก็ได้